ความรู้เรื่องคนมีองค์ คนมีองค์ เทวดาประจำตัว เทพพรหม องค์ใน ญาณบารมี คนทรงเจ้า คนมีองค์ คืออะไรกันแน่ ยากนักที่จะได้เกิดเป็นคน คนนั้นเป็นสัตว์ประเสริฐที่เกิดได้ยากยิ่ง คนเราทุกคนจึงมีค่ามาก เราเกิดมาหลายภพหลายชาติ บางภพไม่ใช่ภพมนุษย์ เช่นภพนรก ไม่สามารถบำเพ็ญเพียรภาวนาได้ บางภพเช่นภพสวรรค์ เห็นความสวยงามไม่ค่อยเห็นอนิจจัง จึงยากนักที่จะละคลายกิเลส บางชาติเกิดเป็นสัตว์บำเพ็ญไม่ได้ บางชาติเป็นคนตาบอด อ่านหนังสือไม่ได้ บางชาติไม่มีศาสนาสอนมนุษย์ จึงไม่เข้าใจธรรม ดังนั้นได้เกิดเป็นคนปกติ มีพระพุทธศาสนาจึงยากยิ่งแล้ว ดังนั้นระบบการดูแลสามภพ จึงจัดให้คนนั้นต้องได้รับการดูแลเป็นพิเศษ จากเทวดาบนสวรรค์ แตกต่างจากสัตว์ชนิดอื่นๆ เช่นสัตว์นรก ได้รับการลงโทษแทนการดูแล สัตว์เดรัจฉานได้รับการปล่อยไปตามยถากรรม ให้กินกันเองชดใช้กรรมกันเอง เพื่อบรรเทากรรมที่มีต่อกันให้เบาบาง ก่อนการมาเกิดเป็นมนุษย์ เมื่อได้มาเกิดเป็นคนแล้วจึงจะมีเทวดาประจำตัว เพื่อคอยดูแล และเทวดาประจำตัวเหล่านี้ จะมีจำนวนมากกว่ามนุษย์ เพราะมนุษย์เกิดได้ยากจึงมีจำนวนน้อย เทวดาประจำตัวจึงต้องมีเวรผลัดเปลี่ยน หมุนเวียนกันมาบำเพ็ญบุญบารมี โดยมีพระอินทร์เป็นผู้จัดสรรที่สำคัญที่สุด ให้เทวดาในชั้นดาวดึงส์คือสวรรค์ชั้นที่สอง ซึ่งเป็นบริวารของท่านลงมาทำกิจ ในขณะที่ท้าวจตุโลกบาล ซึ่งปกครองสวรรค์ชั้นที่หนึ่ง ซึ่งอยู่ติดกับพื้นโลก จะไม่ได้รับผิดชอบเรื่องเทวดาประจำตัว เพราะท่านจะดูแลพื้นที่เขตต่างๆ ทั้งดินน้ำและอากาศของโลก ในรูปของการดูแลจัดการเจ้าที่เจ้าทาง เจ้าป่าเจ้าเขาแทน จึงเป็นการปกป้องคุ้มครองด้วยการอ้างอิงตามอาณาเขต ไม่เกี่ยวกับตัวบุคคล นับเป็นคนละกิจกัน เทวดาประจำตัว จะมาตั้งแต่ตอนจุติ เพราะต้องคอยระวังปกป้อง ไม่ให้เจ้ากรรมนายเวรรบกวนทำลาย จิตที่จุติฟักตัวในรูปของตัวอ่อนในท้องแม่ เพราะง่ายต่อการตายมาก ถ้าเทวดาประจำตัวทำงานได้ดี การตายในท้องและจุติใหม่ซ้ำๆ ก็จะไม่เกิดขึ้น จบจนกระทั่งถึงวาระสุดท้าย เทวดาประจำตัวก็จะออกไป เปิดโอกาสให้ยมทูตหรือเทวทูตมารับตัวแทน ซึ่งจะเป็นเทวดาอีกชุดหนึ่ง คนละชุดงานกัน ลงมาทำหน้าที่รับช่วงต่อจากนี้ไป เมื่อคนเกิดมา พระอินทร์จะจัดเวรเทวดาชั้นดาวดึงส์มาดูแลเรา เช่นที่เรียกว่าแม่ซื้อเป็นต้น โดยนำเทวดาที่มีกรรมเกี่ยวข้องกับเรา มาดูแลเรา จะไม่สเปะสปะสับสน ไม่สุมมั่วซั่ว เพราะการที่คนที่ไม่มีบุญกรรมต่อกัน มาสร้างบุญกรรมกันระหว่างชาติภพนี้ จะก่อให้เกิดกรรมใหม่ๆ ที่ต้องไปชดใช้กันยุ่งเหยิงมากขึ้น ส่งผลให้การบรรลุธรรมนั้น ต้องมีชาติภพยืดยาวออกไป เพราะต้องใช้เวรใช้กรรมกันให้หมดนั่นเอง ดังนั้นเทวดาประจำตัว เราจึงมาจากคนที่เคยช่วยเหลือจุนเจือ มีบุญสัมพันธ์กับเรามาทั้งสิ้น ตามแต่วาระที่พระอินทร์จะจัดสรรลงมา ได้แก่พ่อแม่ปู่ย่าตายายของเรา ที่ตายไปแล้วจุติบนสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ทั้งหลายนั่นเองค่ะ ทั้งนี้โปรดเข้าใจว่าเทวดาชั้นยามาจะไม่มาทำกิจนี้มากนัก เพราะส่วนใหญ่จะปฏิบัติธรรมภาวนากันมาก ไม่ค่อยยุ่งกันเรื่องทางโลก หรือเหมือนเทวดาชั้นที่สอง ส่วนเทวดาชั้นที่สี่สูงขึ้นไปคือดุสิต ก็จะไม่มาทำกิจเล็กๆน้อยๆนัก การที่ลงมาดูแลคนเป็นคนๆ จึงไม่ควรเป็นกิจของพระโพธิสัตว์แห่งดุสิตสวรรค์ เพราะท่านจะรับกิจภาพกว้างมากกว่านั้น เอื้อต่อสรรพสัตว์จำนวนมาก คราวละมากๆมากกว่านั้น ในขณะที่ชั้นสูงกว่าดุสิตขึ้นไป จะไม่สนใจมาช่วยเหลือมนุษย์นัก อันได้แก่ชั้นนิมมารดี และปรนิมมิตวสวัตตี ทั้งสองชั้นนี้เป็นชั้นของมารที่มีแต่เห็นแก่ตัวเป็นสำคัญ ดังนั้นทุกคนจึงมีเทวดาดูแลประจำตัวอยู่แล้วทั้งสิ้น แต่จะไม่เรียกว่ามีองค์ใน บุคคลที่จะถูกเรียกว่ามีองค์ หรือมีเทพชั้นสูงสูงมาดูแล ก็ต่อเมื่อเขาถึงวาระแห่งการบำเพ็ญเพียรภาวนาแล้ว เบื้องบนก็จะส่งเทพพรหมที่มีฤทธิ์มาก แตกต่างกันลงมาคุ้มครองดูแล และทำกิจมากกว่าเทวดาประจำตัว เพราะมีอิทธิฤทธิ์ส่งผลต่อชีวิตของคนมีองค์ได้มาก และเทพพรหมเหล่านี้จะมีกิจเฉพาะ ที่ได้รับจากเบื้องบนลงมากระทำต่อบุคคลนั้นๆ ดังนั้นจึงมีผลให้วิถีชีวิตต้องเปลี่ยนไปอย่างมากนั่นเอง นี่เป็นสาเหตุว่าทำไม จู่ๆวิถีชีวิตเกิดเปลี่ยนแปลงอย่างมากมายกระทันหัน ในระยะเวลาสั้นๆ และถูกทักว่ามีองค์ใน เทพพรหมที่ลงมาทำหน้าที่เกี่ยวข้องกับผู้คนนั้น มีกิจเฉพาะหลากหลาย ดังที่ได้เกริ่นมาว่าแต่ละองค์ก็มีฤทธิ์และกิจเฉพาะที่รับมาจากเบื้องบนต่างกันไป ในบรรดาเทพพรหมที่ลงมาทำกิจเหล่านี้ สามารถจำแนกได้ออกเป็นสามกลุ่ม คือหนึ่งกลุ่มสมณเทพ คือกลุ่มที่มีเทพสองประเภท ลงคุ้มครองดูแลหรือทำกิจ ได้แก่กลุ่มพระสมณะ คือเทพที่มีลักษณะเป็นพระ ตัดกามไร้เพศบำเพ็ญภาวนาทางพุทธะ และกลุ่มเทพพรหม คือเทพที่มีฤทธิ์ต่างๆ แต่ไม่ได้ละเพศ ยังมีกามกิเลสตามปกติ กลุ่มคนที่จัดว่ามีองค์ในแบบสมณะเทพนี้ จะถือว่ามีทั้งสองแบบ ดังนั้นจะสามารถล่วงรู้ด้วยญาณของตนได้ว่า ผู้ใดมีองค์ในแบบเทพพรหม และผู้ใดมีองค์ในแบบสมณะดูแลอยู่ สามารถบริหารจัดการคนที่มีองค์ได้อย่างทั้งสองแบบ ซึ่งกลุ่มนี้มีจำนวนมาก และมีแนวทางในการบำเพ็ญภาวนาที่แตกต่างกันไป สอง กลุ่มพระสมณะ คือกลุ่มที่มีเทพประเภทพระสงฆ์ผู้ตัดกามละเพศ บำเพ็ญภาวนาจิตเพื่อพุทธะเพียงอย่างเดียว คอยดูแลคุ้มครองปกป้องหรือสอนธรรม หรือเปลี่ยนวิถีชีวิตอยู่ กลุ่มนี้หากได้รับการคุ้มครอง ก็จะพบปาฏิหาริย์ เช่นรอดตายหวุดหวิด หากได้รับการสอนธรรม ก็อาจได้เห็นนิมิตที่แฝงปริศนาธรรม หรือได้ยินเสียงทิพย์ หากกำลังถูกปรับเปลี่ยนวิถีชีวิต ก็จะถูกบีบเค้นอย่างหนัก ให้เข้าสู่ทางธรรมแต่ฝ่ายเดียว ไม่มีเส้นทางอื่นให้เลือก สำหรับคนที่มีองค์ในแบบสมณะเหมือนกัน มักมองกันก็เข้าใจ คุยกันง่ายเข้าใจกันง่ายในกลุ่มนี้ มักเป็นผู้นิยมเข้าวัดประจำ และนับถือพระมาก เช่นองค์เป็นหลวงปู่ทวด สาม กลุ่มเทพพรหม คือกลุ่มที่มีเทพประเภท มหาเทพฮินดู พรหมเทพจีน ผู้ยังมีกาม มีเพศอยู่มาคอยดูแลปกป้องคุ้มครอง หรือช่วยการงาน หรือเปลี่ยนวิถีชีวิตอยู่ แต่ปกติจะไม่มีหน้าที่สอนธรรมะ ยกเว้นบางองค์ที่มีปางอวตารเป็นโพธิสัตว์ เช่นองค์ศิวะ องค์อุมา บางปางก็คือพระกวนอิมเป็นต้น หากมีองค์ที่มีปางอวตารแบบนี้จะมีการสอนธรรมได้ แต่หากไม่มีก็จะไม่สามารถสอนธรรมได้ จะบำเพ็ญเพียรช่วยเหลือคนในด้านอื่นๆ เช่นช่วยในมูลนิธิต่างๆ ส่วนใหญ่คนเหล่านี้มักได้รับการช่วยเหลือแบบพิเศษจากเทพพรหมก่อน แต่หากไม่ทำความดีเลย สุดท้ายเทพพรหมจะถูกเรียกกลับ แล้วปล่อยทิ้งให้ร่างนั้นถูกเจ้ากรรมนายเวรและภูตผีต่ำช้าอื่นๆรุมถึงเอาแทน ดังนั้นหลายท่านจึงมักบอกว่าอย่าไปรับขันอย่าเป็นร่างทรง โดยเหตุนี้แท้แล้ว การรับขันไม่ใช่เป็นการร่างทรง ส่วนบุคคลที่เป็นร่างทรงนั้นก็คืออาชีพ อุปมาเหมือนพระที่ไม่มีอาชีพ แต่หากทำตัวเรียกเก็บเงินค่าช่วยเหลือผู้อื่น ก็กลายเป็นอาชีพไป คนที่รับขันไม่ควรเป็นร่างทรง แต่ควรบำเพ็ญภาวนา บารมีช่วยเหลือคนไป โดยไม่สนใจเรื่องเงินและอาชีพ และสุดท้ายจะดีเอง สี่ กลุ่มนอกรีต คือกลุ่มสุดท้ายที่เข้ามาครอบงำจิตของคน หลังจากที่ร่างเปิดรับวิญญาณอื่นแล้ว จะปิดได้ยากหรือปิดเองไม่ได้ เมื่อหลงทะนงตนเย่อหยิ่ง มักจะถูกทอดทิ้งจากเทพพรหม องค์กร เพราะพฤติกรรมที่ตกต่ำ เป็นเหตุให้เทพชั้นสูงสูง ไม่สามารถมาช่วยได้ เมื่อท่านจากไปบรรดาเจ้ากรรมนายเวร สัมภเวสี เปรตสัตว์นรกก็มาเข้าร่างแทน ซึ่งยังผลให้ชีวิตพบกับความวิบัติหายนะในที่สุด เหล่านี้รวมเรียกว่า จิตวิญญาณนอกรีต เพราะไม่ได้อยู่ในการดูแล บริหารจัดการของเบื้องบน แต่เกิดจากการลักลอบหนีจากนรก แล้วมาสิงสู่อาศัยร่วมกับคนเท่านั้นเอง ซึ่งบางท่านถึงกับต้องกลายเป็นปอบ คำว่าญาณบารมีก็เกิดจากการสัมผัสคนมีองค์ต่างๆนี่เองแหละค่ะ เพื่อดูว่าแต่ละท่านมีองค์ใดช่วยอยู่ ในที่นี้ขอให้เข้าใจว่า องค์เทพใหญ่ๆจะไม่มาลงทั้งองค์ แต่จะแบ่งส่วนบารมีท่านลงมาเรียกว่า ญาณบารมีดังนั้น จึงไม่ต้องแปลกใจว่าทำไมจึงพบคนที่มีองค์เหมือนกันหลายองค์ เพราะเป็นการแบ่งญาณบารมีของเทพใหญ่ๆ มาช่วยคนพร้อมกันจำนวนมากๆเท่านั้นเอง ในการบำเพ็ญให้จิตเป็นหนึ่งเดียวกับเทพเหล่านี้ ให้ระลึกเสมอว่าเราคือท่าน ท่านคือเรา จึงจะราบเรียบ ไม่เกิดการยื้อดึงของร่าง และการสั่นของร่าง อย่างที่เราเห็นคนทรงเป็นกัน คนที่บำเพ็ญถูกต้องแบบพราหมณ์ฮินดู คือเข้าใจว่าเราเหมือนอาตมันเทพ เหมือนปรมาตมัน ก็จะหลอมรวมทั้งสองเป็นหนึ่งเดียว ทำกิจได้เหมือนคนปกติ อย่างราบเรียบกลมกลืน ไม่กระตุก ไม่สั่น ไม่ใช่ร่างทรง และสามารถดึงความสามารถพิเศษที่องค์เทพนั้นๆ มีมาใช้ได้อย่างเป็นธรรมชาตินั่นเอง อันหนึ่งพึงเข้าใจว่าเราและจิตวิญญาณที่มาคุ้มครองเรานั้น คนละส่วนกัน แต่จิตวิญญาณที่มาคุ้มครองเรานั้น มักพูดเสมอว่าเราคือท่าน และท่านคือเรา เพื่อให้เราล้อมรวมแนบสนิทเป็นหนึ่งเดียวกับองค์ท่าน และท่านก็จะทำกิจได้ง่าย ไม่ขัดขืน ไม่ลังเล หรือยื้อกันไปมา ระหว่างจิตสองดวง ดังนั้นหลักการบำเพ็ญของพราหมณ์ฮินดู จึงมักพูดถึงการหลอมรวมระหว่างอาตมัน และปรมัน ด้วยเหตุนี้ เพื่อเปิดทางให้เทพเบื้องบนทำงานกับเราได้สะดวกนั่นเอง และเราก็จะดึงพลังของเทพที่ท่านมีอยู่ ที่เบื้องบนประทานมาให้นี้ นำมาใช้ในการดำเนินชีวิต ประกอบกิจการงานต่างๆ ได้อย่างง่ายดายมากขึ้น แต่ทว่าต้องไม่หลงตัวเอง ไม่หลงลืมไปว่าเราก็คือส่วนหนึ่ง คืออาตมัน และเทพก็คือส่วนหนึ่ง ปรมาตมัน ปรมาตมันหมายถึง เทพมีความเป็นหนึ่งเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นจิตวิญญาณไหนก็ตาม เพราะรับสั่งคำเดียวมาจากเบื้องบน แม้จะทำกิจต่างกันรูปนามต่างกัน ซึ่งคนส่วนใหญ่ที่มีอัตตาตัวกูของกูมากแล้ว มักพบกับความวิบัติภายหลัง เพราะนิยมยึดถือว่าตนเองเป็นเทพ ยิ่งใหญ่มีฤทธิ์มากอยู่คนเดียว ผู้อื่นไม่ใช่ ผู้อื่นเป็นตัวปลอมผิดไปหมด คือทั้งๆที่เทพท่านแบ่งญาณบารมีได้ จึงโปรดช่วยคนได้หลายคนพร้อมกัน สิ่งนี้ต้องระวังให้มาก เมื่อใดก็ตาม ล้อมรวมจิตคิดว่าเป็นหนึ่งเดียวแล้ว ต้องไม่ยึดเป็นอัตตา ญาณบารมีมากหรือน้อย เทพจะองค์ใหญ่องค์น้อยนั้นไม่สำคัญเท่ากับการบำเพ็ญของเรา ยกตัวอย่างเช่น พระนารายณ์มาช่วยคนคนหนึ่ง ท่านเป็นเทพใหญ่มาก แต่หากบำเพ็ญด้อยแล้วตัวเองก็จะแย่ ไปสู้กับคุณไสย ก็จะถูกคุณไสยเข้าตัวเสียอย่างนั้น สุดท้ายไม่ได้เป็นผลดีเลย แต่ในขณะที่อีกคน คนหนึ่งมีองค์พิฆเนศ ซึ่งเป็นมหาเทพระดับลูกของพระมหาเทพทั้งสาม นับว่าอิทธิฤทธิ์รองลงมา แต่ผู้นั้นคิดสร้างสรรค์งานเพื่อพุทธศาสนา แล้วด้วยบารมีแห่งองค์เทพพิฆเนศ เป็นองค์เทพแห่งความร่ำรวย เทพแห่งความสำเร็จ ท่านลองไตร่ตรองดูเถิด ว่าคนประเภทที่สองที่ได้รับองค์พิฆเนศ ซึ่งรองมาจากมหาเทพทั้งสามนี้ อิทธิฤทธิ์แม้น้อยกว่าองค์นารายณ์ กลับได้บุญบารมีมากกว่า เพราะช่วยงานพุทธศาสนาจนสำเร็จ ในขณะที่คนแรกไปต่อสู้กับมนต์ดำ จนตัวเองต้องถลำเข้าไปสู่วังวนของการต่อสู้ทางจิต แทบไม่ได้บุญอะไรเลยในบางครั้ง เพราะเอาแต่ประลองฤทธิ์กัน เช่นนี้จึงกล่าวได้ว่า เทพองค์ใหญ่หรือเล็กนั้นไม่สำคัญ สำคัญที่ตัวเราจะทำอะไร หากมีองค์เทพอยู่ด้วย ขอให้ดึงพลังของท่านมาใช้ ให้เกิดประโยชน์สุขให้มากที่สุด ไม่ใช่ใช้ไปนอกลู่นอกทาง ซึ่งยังผลให้บั้นปลายสุดท้าย ต้องรับกรรมอย่างหนักหนาสาหัส ไม่เป็นผลดีต่อตนเองเลย การดึงญาณบารมีลงมาประทับ และการดึงญาณบารมีกลับในบางครั้ง จำเป็นต้องทำเพื่อปรับให้การบำเพ็ญสมดุลไม่มากไม่น้อยเกินไป ยกตัวอย่างเช่น บางท่านมีญาณบารมี แบบสมณะเทพ คือมีทั้งพระสมณะและเทพพรหม หากมีเทพพรหมมากช่วงไหน ก็บำเพ็ญบารมีมาก หากมีพระมากช่วงไหน ก็ปฏิบัติจิตมาก บางครั้งจำต้องปรับญาณบารมีให้ตัวเอง เช่นการไปวัดทำบุญสัมผัสพระธาตุ ไหว้พระธาตุเหล่านี้ ทำให้ญาณบารมีฝ่ายสมณะเพิ่มขึ้น หากต้องการ หรือการไปทำพิธีพราหมณ์ ไหว้องค์เทพ ทำให้ญาณบารมีองค์เทพมากขึ้น หากต้องการ บางท่านมีพลังจิตพิเศษ สามารถติดต่อสื่อสารกับเบื้องบนได้ และอัญเชิญญาณบารมีองค์เทพต่างๆ ลงมาประทับคุ้มครองผู้คนได้ และบางท่านก็สามารถดึงญาณบารมีขององค์เทพกลับได้ หากพบว่ามากเกินไป หลงเกินไป หรือเดินทางผิดพลาด ก็สามารถดึงญาณบารมีก็เก็บกลับได้เช่นกัน ซึ่งบุคคลผู้ที่ทำหน้าที่เหล่านี้ได้แท้จริง มีจำนวนน้อย และมักถูกมองหาว่าบ้า เพราะทำหน้าที่ในกิจที่ตาเนื้อมองไม่เห็น ที่เรียกว่าอนุตตรธรรม ซึ่งจะมีเรื่องของการเปิดจิตญาณต่างๆนั่นเอง